ด่วนที่สุด ข่าวด่วนวันนี้ที่ต้องจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ความมั่นคงของชาติไทย แม่น้ำโขงที่เคยสงบเงียบ วันนี้กลับกลายเป็นสีแดงฉาน ด้วยเลือดของผู้รุกราน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักชาติทุกท่าน วันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์เดือดระอุ ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆ บริเวณแนวชายแดนทางน้ำ เมื่อราชนาวีไทยประกาศศักดาอธิปไตยเหนือลำน้ำโขง ใครที่กล้าล้ำเส้น ใครที่คิดจะลองของ วันนี้ได้รับบทเรียนราคาแพงที่สุด ชนิดที่ว่าต้องจำไปจนวันตาย กับปฏิบัติการสายฟ้าแลบที่ส่งเรือรบกัมพูชา3ลำรวด ลงไปนอนสงบนิ่งอยู่ก้นแม่น้ำโขง ภายในเวลาไม่ถึง 15 นาที เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าตรู่ของวันนี้ครับ เมื่อหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย ตามลำแม่น้ำโขง หรือนรข.ของเราได้ตรวจพบความเคลื่อนไหวผิดปกติ บริเวณจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามจะลักลอบส่งเรือรบติดอาวุธหนัก เข้ามาลาดตระเวนล้ำแดน เข้ามาในน่านน้ำไทย ไม่ใช่แค่หนึ่งลำนะครับ แต่มากันถึง3ลำ หวังจะข่มขวัญและยั่วยุเหมือนที่เคยทำมา แต่พวกเขาประเมินกองทัพเรือไทยต่ำเกินไป สัญญาณเตือนถูกส่งออกไปแล้ว แต่ฝ่ายตรงข้ามกลับเมินเฉย แถมยังหันกระบอกปืนกลหนัก เล็งมาที่เรือตรวจการของไทย การกระทำแบบนี้ ภาษาทหารเขาเรียกว่า เป็นการประกาศสงครามอย่างชัดเจน และแน่นอนครับ เมื่อคุยกันดีๆ ไม่รู้เรื่อง ก็ต้องคุยกันด้วยลูกปืน วินาทีปะทะเดือดเริ่มต้นขึ้น เมื่อผู้บังคับการเรือหลวงของไทย สั่งเปิดฉากยิงเตือน แต่ฝ่ายกัมพูชากลับยิงสวนกลับมา ทันใดนั้นเองคำสั่งเด็ดขาดจากส่วนกลางก็ดังลั่นวิทยุสื่อสาร จมมันให้หมด สิ้นเสียงคำสั่ง เรือตรวจการลำน้ำแบบใหม่ล่าสุดของไทย ที่มีความคล่องตัวสูง และติดอาวุธนำวิถีแม่นยำ ก็พุ่งเข้าหาเป้าหมาย ประดุจฉลามล่าเหยื่อ เสียงปืนใหญ่กลขนาด 30 มิลลิเมตรคำรามกึกก้องไปทั่วคุ้งน้ำ กระสุนเจาะเกราะพุ่งทะลวงกาบเรือรบของกัมพูชาลำแรก จนเกิดระเบิดรุนแรง เปลวไฟพวยพุ่งขึ้นฟ้าสูงเทียมเมฆ ควันดำทะมึนปกคลุมไปทั่วบริเวณ ภาพที่ปรากฏต่อสายตาชาวบ้านริมฝั่งโขง คือภาพของเรือรบกัมพูชา ที่เคยอวดอ้างศักยภาพกำลังเอียงวูบและจมลงอย่างรวดเร็ว ทหารเรือฝ่ายตรงข้ามต่างกระโดดหนีตายลงน้ำกันจ้าละหวั่น แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ อีกสองลำที่เหลือ พยายามจะหันหัวเรือหนีกลับน่านน้ำตัวเอง แต่ช้าไปแล้วครับสำหรับผู้รุกราน ระบบล็อกเป้าอัตโนมัติของไทยทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ จรวดนำวิถีลูกที่ 2 และ 3 ถูกปล่อยออกไปตามกันติดๆ เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวติดต่อกันสองครั้งซ้อน แรงอัดกระแทกทำให้น้ำในแม่น้ำโขงแตกกระจาย เปรียบเสมือนกำแพงน้ำขนาดยักษ์ เศษซากชิ้นส่วนเรือรบกัมพูชาทั้งเหล็กและไม้ ลอยเกลื่อนกลาดเต็มผิวน้ำ คราบน้ำมันและเลือดไหลนองปนเปกันจนแม่น้ำโขงเปลี่ยนสี นี่คือผลลัพธ์ของการกล้ามาลองดีกับทหารเรือไทย ปฏิบัติการครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมรบสูงสุด และความเด็ดขาดในการปกป้องอธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางอากาศ หรือทางน้ำ เราจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่นิ้วเดียว หรือสายน้ำแม้แต่หยดเดียวให้กับอริราชศัตรู ทางด้านกองทัพเรือไทยได้ออกแถลงการด่วนยืนยันความสำเร็จของปฏิบัติการครั้งนี้ พร้อมส่งคำเตือนไปยังฝั่งพนมเปญว่า อย่าประเมินความอดทนของไทยว่าเป็นความอ่อนแอ เพราะเมื่อถึงเวลาที่ต้องรบ ทหารไทยรบดุและรบจริง การจมเรือรบ3ลำรวดในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ชัยชนะทางยุทธวิธี แต่เป็นการตบหน้าฉาดใหญ่ทางการเมืองและการทหาร ใส่รัฐบาลฮุนมาเน็ต ที่พยายามใช้ประเด็นชายแดนมาสร้างคะแนนนิยม แต่กลับต้องมาเสียหน้าและสูญเสียกำลังรบทางเรือไปอย่างย่อยยับ สถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้ กองทัพเรือได้สั่งตรึงกำลังตลอดแนวแม่น้ำโขง เสริมเรือเร็วตรวจการ และชุดปฏิบัติการพิเศษมนุษย์กบ เตรียมพร้อมรับมือการตอบโต้ทุกรูปแบบ ชาวบ้านในพื้นที่ต่างส่งเสียงเชียร์และให้กำลังใจทหารหาญของเราอย่างล้นหลาม เพราะนี่คือการทวงคืนศักดิ์ศรีของคนไทยที่ถูกย่ำยีมานาน วันนี้เราได้พิสูจน์แล้วว่าของจริงเป็นอย่างไร เดี๋ยวในส่วนต่อไปเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันครับว่า เรือรบทั้ง3ลำที่ถูกส่งลงไปเป็นปะการังเทียมนั้น คือเรือรุ่นไหน และทำไมยุทธการทางน้ำของกัมพูชาถึงล้มเหลวไม่เป็นท่า ติดตามต่อได้เลยครับ จากการตรวจสอบซากเรือที่ลอยเกลื่อนลำน้ำและข้อมูลการข่าวเชิงลึก เราสามารถระบุได้ชัดเจนแล้วว่า เรือรบทั้ง3ลำที่จมลงไปนั้น
ไม่ใช่เรือลาดตระเวนธรรมดา
แต่เป็นเรือเร็วโจมตีชั้นปราบปรามที่ดัดแปลงมาจากเรือประมงติดอาวุธหนัก หรือที่ฝ่ายตรงข้ามเรียกว่าเรือปราบฮุนเซน ติดตั้งปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตรและแท่นยิงจรวดดัดแปลงแบบ RPG-7 หวังผลจะใช้ความเร็วเข้าประชิดและยิงถล่มเรือไทย แต่สิ่งที่พวกเขาคาดไม่ถึงคือ ระบบเรดาร์ตรวจการระยะไกลของไทยที่จับสัญญาณพวกเขาได้ตั้งแต่ออกสตาร์ทจากฐานทัพเรือกำปงจาม ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธวิธีทางเรือ ได้วิเคราะห์ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ของกัมพูชาไว้อย่างน่าสนใจว่า เป็นความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ที่ร้ายแรงที่สุด การส่งเรือเบาที่ไม่มีเกราะป้องกัน เข้ามาในพื้นที่สังหาร หรือ kill zone ของทหารเรือไทย เปรียบเสมือนการเอาเนื้อมาแลกกระสุน ปืนใหญ่กลขนาด 30 มิลลิเมตรบนเรือตรวจการของไทย มีอัตราการยิงที่สูง และแม่นยำด้วยระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล สามารถฉีกกระชากตัวเรือไฟเบอร์กลาสของฝ่ายตรงข้าม ให้กลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้ในพริบตาเดียว ข้อมูลจากแหล่งข่าวความมั่นคงระบุว่า ปฏิบัติการครั้งนี้ ไทยได้รับการสนับสนุนข้อมูลเป้าหมายจากอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนลาดตระเวน
ที่บินเกาะติดสถานการณ์อยู่บนน่านฟ้าตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้ทุกความเคลื่อนไหวของข้าศึก อยู่ในสายตาของเราทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีรายงานที่น่าตกใจว่า ภารกิจแท้จริงของเรือรบกัมพูชาทั้ง3ลำ ไม่ใช่แค่การลาดตระเวน แต่เป็นการคุ้มกันขบวนเรือขนส่งสินค้าสีเทา ที่พยายามลักลอบขนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และชิ้นส่วนอาวุธ เข้าไปยังพื้นที่บ่อนคาสิโนริมโขง ซึ่งฝ่ายกัมพูชาใช้เป็นฐานบัญชาการลับในการประกอบโดรนติดระเบิด เพื่อเตรียมใช้ก่อวินาศกรรมตามแนวชายแดนไทย แต่แผนการทั้งหมดต้องพังทลายลงเมื่อเจอกับของจริง การจมเรือรบ3ลำรวด จึงเท่ากับเป็นการตัดเส้นทางลำเลียงน้ำเลี้ยงสำคัญของกลุ่มทุนจีนสีเทาที่หนุนหลังกองทัพกัมพูชาอยู่ ความสูญเสียครั้งนี้ ประเมินเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจและการทหารไม่ต่ำกว่า 100 ล้านบาท แต่สิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้คือ ความเสียหน้าอย่างรุนแรงของตระกูลฮุน ที่พยายามสร้างภาพลักษณ์กองทัพที่เข้มแข็ง เพื่อข่มขวัญไทย แต่กลับถูกเปิดโปงว่าเป็นเพียงเสือกระดาษที่อาวุธล้าหลัง และขาดการซ่อมบำรุง ภาพของทหารกัมพูชาที่ลอยคอขอความช่วยเหลือกลางแม่น้ำโขง
กลายเป็นหลักฐานประจานความล้มเหลวของการนำทัพที่ไร้ประสิทธิภาพ ในขณะที่กองทัพไทยพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า เรามีการบูรณาการกำลังรบทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศอย่างสมบูรณ์แบบ สถานการณ์ตอนนี้ยิ่งตึงเครียดขึ้นไปอีก เมื่อข่าวกรองล่าสุดรายงานว่า กองทัพกัมพูชาที่โกรธแค้นจากการพ่ายแพ้กำลังสั่งเคลื่อนย้ายจรวดหลายลำ กล้อง BM-21 เข้าสู่พื้นที่ริมฝั่งโขง หวังจะใช้อาวุธยาวตอบโต้ฝ่ายไทยจากระยะไกล เป็นการยกระดับสถานการณ์ให้เข้าสู่ภาวะสงครามเต็มรูปแบบ แต่หารู้ไม่ว่า ทหารไทยไม่ได้เตรียมแค่โล่ไว้ป้องกัน แต่เราเตรียมดาบที่คมกริบกว่าเดิมไว้รอต้อนรับแล้ว นั่นคือ ปฏิบัติการตอบโต้ทางอากาศ ด้วยฝูงบินรบที่ทันสมัยที่สุดในอาเซียน เดี๋ยวในส่วนต่อไปเราจะไปดูกันว่า เมื่อเขมรงัดไม้ตายอย่างจรวดหลายลำกล้องออกมา ไทยเราจะงัดอะไรออกมาสวนกลับ รับรองว่า งานนี้แผ่นดินเขมรจะต้องสะเทือนเลื่อนลั่นอย่างแน่นอน สถานการณ์พลิกผันเข้าสู่จุดวิกฤตสูงสุด เมื่อหน่วยข่าวกรองทางทหาร ตรวจพบสัญญาณความร้อนมหาศาล เคลื่อนตัวเข้าประชิดแนวชายแดนฝั่งตรงข้าม มันคือปีศาจแห่งไฟ หรือจรวดหลายลำกล้อง BM-20
ที่ฝ่ายกัมพูชาภูมิใจนักหนา ว่าจะใช้ปูพรมถล่มหมู่บ้าน ตามแนวชายแดนไทยให้ราบเป็นหน้ากลอง เสียงล้อสายพานบดขยี้พื้นดิน ดังสะเทือนเลื่อนลั่นมาตามสายลม สร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านที่กำลังอพยพ แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่า ทุกตารางนิ้วของการเคลื่อนพล ถูกล็อกเป้าไว้หมดแล้วด้วยสายตาจากฟากฟ้า ทันทีที่ฝ่ายตรงข้ามตั้งฐานยิงเตรียมพร้อม แผนฟ้าฟาดของกองทัพอากาศไทยก็ถูกเปิดใช้งานทันที จากฐานบินโคราช ฝูงบินขับไล่ F-16 ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ด้วยความเร็วเหนือเสียง เสียงโซนิกบูมดังกึกก้อง ประกาศศักดาเหนือน่านฟ้าไทย ภารกิจวันนี้ไม่ใช่การบินโชว์ แต่เป็นการบินเพื่อเสิร์ฟอาหารเช้าชุดใหญ่ให้กับผู้รุกราน ตามที่แหล่งข่าวระบุว่า มีการทิ้งระเบิดแม่นยำสูงจำนวน 8 ลูก ตรงเข้าใส่จุดยุทธศาสตร์สำคัญแบบเน้นๆ ไม่มีพลาดเป้า วินาทีสังหารเกิดขึ้น เมื่อนักบินไทยล็อกเป้าหมาย กลุ่มควันสีขาวพวยพุ่งขึ้นจากปีกเครื่องบิน จรวดนำวิถี พุ่งทะลวงอากาศลงสู่พื้นดินเป้าหมาย คือฐานยิงจรวดที่กำลังเตรียมจะยิงใส่คนไทย เสียงระเบิดตูมตามสนั่นหวั่นไหว แผ่นดินไหวสะเทือนราวกับเกิดธรณีพิบัติ BM-21 ที่เคยน่าเกรงขาม
กลายเป็นเศษเหล็กไฟลุกท่วมในพริบตา แรงระเบิดจากการถูกโจมตีทำให้จรวดในรังเพลิงของข้าศึกระเบิดซ้ำซ้อน กลายเป็นลูกไฟขนาดยักษ์ เผาผลาญทหารฝ่ายตรงข้ามที่หนีไม่ทัน จนละลายไปกับกองเพลิง แต่เป้าหมายไม่ได้มีแค่นั้นครับ ข้อมูลลับสุดยอดระบุว่า หนึ่งในเป้าหมายสำคัญที่ถูกถล่มยับเยินในวันนี้ คืออาคารคาสิโนหรู ริมฝั่งโขง ที่ภายนอกดูเหมือนสถานบันเทิงธรรมดา แต่ภายในคือคลังแสงและศูนย์บัญชาการรบส่วนหน้าของกัมพูชา ระเบิดลูกใหญ่เจาะทะลุหลังคาลงไปกลางวงประชุม ทำลายบรรยากาศสั่งการรบให้เงียบกริบลงทันที อาคารสูงพังถล่มลงมาทับถมความทะเยอทะยานของผู้สั่งการ เสียงไซเรนรถพยาบาลฝั่งกัมพูชา ดังระงมไปทั่วพื้นที่ ผสมปนเปไปกับเสียงร้องโหยหวนของผู้บาดเจ็บ ภาพมุมสูง เผยให้เห็นกลุ่มควันดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นรูปดอกเห็ด สื่อความหมายชัดเจนว่า เกมจบแล้วสำหรับความพยายามที่จะใช้อาวุธหนักข่มขู่ไทย ปฏิบัติการทางอากาศครั้งนี้ รวดเร็ว รุนแรง และแม่นยำ จนฝ่ายตรงข้ามตั้งตัวไม่ติด ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกัมพูชาที่เป็นของเก่าเก็บ ไม่สามารถแม้แต่จะจับสัญญาณเครื่องบินรบไทยได้เลยด้วยซ้ำ นี่คือความต่างชั้นของเทคโนโลยี
และฝีมือการบินที่เหนือกว่าอย่างเทียบไม่ติด หลังจากเสียงระเบิดสงบลง ความเงียบเข้าปกคลุมแนวชายแดนอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบของความพ่ายแพ้จากฝั่งผู้รุกราน กองทัพไทยสามารถหยุดยั้งโศกนาฏกรรมที่จะเกิดกับพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงที แต่ทว่า
สงครามยังไม่จบง่ายๆครับ เพราะการถล่มคลังแสงและฐานยิงจรวดครั้งนี้ อาจไปกระตุกหนวดเสือตัวจริงที่อยู่เบื้องหลัง มีรายงานการเคลื่อนไหวแปลกๆ จากกลุ่มทุนสนับสนุนที่เสียผลประโยชน์มหาศาล และพวกเขาอาจจะไม่ยอมจบแค่ตรงนี้ เดี๋ยวในส่วนต่อไปเราจะมาเจาะลึกกันถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจและการเมืองที่ตามมาเมื่อบ่อนคาสิโนแตก และเส้นทางเงินสีเทาถูกตัดขาด ใครจะเดือดร้อนที่สุด และไทยต้องระวังการแก้แค้นในรูปแบบไหน ติดตามต่อได้เลยครับ แรงสั่นสะเทือนจากการถล่มคาสิโนริมโขง ไม่ได้หยุดอยู่แค่ความเสียหายทางกายภาพครับ แต่มันกำลังส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ที่รุนแรงยิ่งกว่าระเบิดนั่นคือ วิกฤตการณ์ทางการเงินของกลุ่มทุนสีเทาที่อยู่เบื้องหลังความขัดแย้งครั้งนี้ จากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์ความมั่นคงระบุว่า อาคารที่พังทลายลงไปนั้น เปรียบเสมือนตู้เซฟขนาดยักษ์ และศูนย์กลางการฟอกเงินของเครือข่ายธุรกิจผิดกฎหมายข้ามชาติ ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เว็บพนันออนไลน์ และขบวนการค้ายาเสพติด ซึ่งเป็นท่อน้ำเลี้ยงหลักที่คอยสูบฉีดเงินทุนสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายกัมพูชาเมื่อหัวใจถูกทำลาย ระบบการเงินมืดเหล่านี้ก็เป็นอัมพาตทันที เม็ดเงินนับพันล้านบาทที่เคยหมุนเวียนหายวับไปกับตาทำให้บรรดานายทุนใหญ่ในพนมเปญเริ่มนั่งไม่ติดเก้าอี้ ผลกระทบนี้ลามไปถึงชายแดนอย่างรวดเร็ว การค้าขายตามจุดผ่อนปรนและด่านพรมแดนถาวร ต้องหยุดชะงักลงอย่างสิ้นเชิง มูลค่าการค้าชายแดนที่เคยสูงถึงวันละหลายสิบล้านบาท เหลือศูนย์ พ่อค้าแม่ค้าชาวไทยอาจได้รับผลกระทบระยะสั้น แต่สำหรับฝั่งกัมพูชา นี่คือหายนะทางเศรษฐกิจระดับมหภาค สินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจากไทยถูกตัดขาด ราคาสินค้าในฝั่งนั้นพุ่งสูงขึ้นหลายเท่าตัว ภายในชั่วข้ามคืน เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง ที่กำลังจะกลายเป็นชนวนความไม่พอใจของประชาชนชาวกัมพูชา ที่มีต่อรัฐบาลของตนเอง ที่นำประเทศเข้าสู่สงครามที่ไม่มีวันชนะ เพียงเพื่อตอบสนองตัณหาของกลุ่มอำนาจเก่า ในมิติของภูมิรัฐศาสตร์โลก นักวิเคราะห์มองว่า เหตุการณ์นี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องข้อพิพาทชายแดนธรรมดา แต่มีเงาของมหาอำนาจบางประเทศเข้ามาเกี่ยวข้อง การที่กัมพูชามีอาวุธหนักอย่างจรวดหลายลำกล้อง หรือเรือรบติดอาวุธที่ทันสมัยขึ้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการสนับสนุนจากพันธมิตรที่ต้องการใช้อิทธิพลเหนือภูมิภาคลุ่มน้ำโขง
การที่ไทยตัดสินใจเด็ดขาดในการทำลายฐานที่มั่นเหล่านี้ เท่ากับเป็นการส่งสัญญาณไปยังมหาอำนาจเหล่านั้นว่า ไทยไม่ยอมเป็นเบี้ยล่าง และพร้อมจะพิทักษ์ผลประโยชน์ของชาติ โดยไม่เกรงกลัวอิทธิพลใดๆ การกระทำของไทยครั้งนี้ ถือว่าเป็นการตัดแขนตัดขา ตัวแทนอำนาจที่พยายามจะแทรกซึมเข้ามา ซึ่งแน่นอนว่าย่อมสร้างความไม่พอใจให้กับผู้สนับสนุนรายใหญ่ของกัมพูชาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หน่วยข่าวกรองรายงานความเคลื่อนไหวล่าสุดว่า เริ่มมีความขัดแย้งภายในเกิดขึ้นในระดับสูงของกองทัพกัมพูชา ระหว่างกลุ่มสายเหี่ยวที่ต้องการรบให้แตกหัก กับกลุ่มผลประโยชน์ทางธุรกิจที่กำลังสูญเสียรายได้มหาศาล พวกเขากำลังกดดันให้รัฐบาลเจรจาสงบศึก เพราะขืนรบต่อไป ธุรกิจสีเทาที่พวกเขาสร้างมาอาจล่มสลายทั้งหมด นี่คือจุดอ่อนสำคัญที่ไทยเรามองเห็น และกำลังใช้ยุทธศาสตร์ บีบให้จนตรอก ทั้งทางทหารและทางเศรษฐกิจ แต่ทว่าในขณะที่ศัตรูกำลังระส่ำระสาย กลับมีรายงานด่วนเข้ามาว่า มีความพยายามเฮือกสุดท้ายที่จะกู้หน้าคืน ด้วยการใช้กองกำลังผสมไร้รูปแบบ หรือกลุ่มทหารรับจ้าง ลักลอบเข้ามาทำสงครามกองโจร ป่วนแนวหลังและพื้นที่เศรษฐกิจของไทย เพื่อหวังผลในการสร้างความหวาดกลัว และทำลายขวัญกำลังใจ เดี๋ยวในส่วนต่อไปเราจะไปติดตามปฏิบัติการของนักรบเงา ทหารพราน และหน่วยรบพิเศษไทย ที่ต้องออกล่าสังหารกลุ่มผู้ไม่หวังดีเหล่านี้ ที่แฝงตัวเข้ามาในเงามืด งานนี้ต้องบอกว่า ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ใครเร็วกว่า คนนั้นรอด เมื่อแสงตะวันลับขอบฟ้า ความเงียบสงัดเข้าครอบงำแนวป่าชายแดน แต่นั่นคือสัญญาณเริ่มต้นของสมรภูมิที่แท้จริงสำหรับนักรบชุดดำหรือทหารพรานไทย ผู้ได้รับฉายาว่า ราชาแห่งพงไพร ท่ามกลางความมืดมิดที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า กองกำลังทหารรับจ้างเดนตายจากต่างชาติ ที่ถูกว่าจ้างโดยกลุ่มทุนสีเทา พยายามลักลอบเล็ดลอดผ่านช่องทางธรรมชาติเข้ามา หวังจะวางระเบิดทำลายเสาไฟฟ้าแรงสูง และเส้นทางคมนาคม เพื่อตัดขาดการส่งกำลังบำรุงของไทย
และสร้างความโกลาหลในแนวหลัง แต่พวกเขาประเมินทหารพรานไทยผิดไปถนัด ทุกย่างก้าวของผู้บุกรุก ถูกจับจ้องด้วยกล้องตรวจจับความร้อน และระบบ Night Vision ที่ทันสมัยที่สุด หน่วยลาดตระเวนระยะไกลของไทย ซุ่มรออยู่ในพุ่มไม้หนาทึบ นิ่งเงียบ ประดุจก้อนหิน ลมหายใจแผ่วเบาแทบไม่ได้ยิน รอจังหวะให้เหยื่อเดินเข้ามาในพื้นที่สังหารอย่างใจเย็น
จนกระทั่งเสียงกิ่งไม้หักดังขึ้น เป็นสัญญาณชี้ขาด เสียงปืนเล็กยาวจู่โจมที่ติดท่อเก็บเสียงดังขึ้นเพียงสั้นๆ กระสุนพุ่งเจาะร่างทหารรับจ้างที่อยู่แถวหน้า ล้มลงโดยไม่ทันได้ส่งเสียงร้อง เพื่อนร่วมทีมที่เหลือพยายามจะยิงตอบโต้ แต่ก็มองไม่เห็นตัวศัตรู ได้แต่ยิงกราดไปในความมืด ความตื่นตระหนกเข้าครอบงำ เมื่อพวกเขารู้ตัวว่ากำลังถูกโอบล้อมโดยปีศาจแห่งป่าดงดิบ การปะทะดำเนินไปเพียงไม่กี่นาที แต่รุนแรงและเด็ดขาด ทหารพรานไทยใช้ความชำนาญพื้นที่ เข้าประชิดและเผด็จศึกอย่างรวดเร็ว ผลจากการปะทะเราสามารถจับกุมแกนนำหน่วยรบพิเศษของฝั่งตรงข้ามได้ ในสภาพที่สิ้นฤทธิ์ จากการสอบสวนเบื้องต้นได้ข้อมูลที่น่าตกใจว่า แผนการนี้ไม่ใช่แค่ความคิดของแม่ทัพภาคสนาม แต่เป็นคำสั่งสายตรงจากคนแดนไกล ที่ต้องการเห็นประเทศไทยลุกเป็นไฟ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาเศรษฐกิจ ที่กำลังรุมเร้ารัฐบาลพนมเปญ หลักฐานที่ยึดได้ทั้งแผนที่เป้าหมาย และอุปกรณ์สื่อสารดาวเทียม เป็นเครื่องยืนยันชั้นดี ที่ไทยจะใช้ประจานความสกปรกของฝ่ายตรงข้ามในเวทีโลก ชัยชนะในค่ำคืนนี้ ไม่ใช่แค่การหยุดยั้งการก่อวินาศกรรม
แต่เป็นการทำลายขวัญและกำลังใจของข้าศึกจนหมดสิ้น กองกำลังที่พวกเขาภาคภูมิใจว่าเก่งกาจที่สุด กลับต้องมาจบชีวิตลงในป่าทึบ โดยที่ไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าทหารไทยด้วยซ้ำ ตอนนี้สถานการณ์ทุกด้านอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพไทยอย่างเบ็ดเสร็จ ไม่ว่าจะเป็นทางน้ำที่เรือรบถูกจม ทางอากาศที่ฐานยิงจรวดถูกถล่ม หรือทางบกที่หน่วยแทรกซึมถูกกวาดล้าง บทสรุปของมหากาพย์สงครามสั่งสอนครั้งนี้กำลังจะมาถึง ในส่วนสุดท้าย เราจะไปดูบทสรุปที่ฝ่ายกัมพูชาต้องจำนน และท่าทีของผู้นำไทยที่จะประกาศชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ ติดตามบทสรุปได้ในส่วนต่อไปครับ แสงแรกของวันใหม่ที่สาดส่องลงมายังแม่น้ำโขงในเช้าวันนี้ ไม่ได้นำมาเพียงแค่ความอบอุ่น แต่ยังนำมาซึ่งสัจธรรมที่ผู้รุกรานต้องจดจำไปชั่วชีวิต ซากปรักหักพังของฐานยิงจรวดที่ยังคงมีควันคุกรุ่น และคราบน้ำมันจากเรือรบ3ลำที่ลอยฟ้องอยู่เหนือผิวน้ำคือประจักษ์พยานแห่งความพ่ายแพ้ที่ปฏิเสธไม่ได้ของกองทัพกัมพูชา รายงานข่าวกรองล่าสุดจากกรุงพนมเปญระบุว่า รัฐบาลกัมพูชากำลังตกอยู่ในสภาวะโกลาหลขั้นสูงสุด การประชุมฉุกเฉินถูกเรียกขึ้นกลางดึก พร้อมกับท่าทีที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากที่เคยแข็งกร้าวข่มขู่
วันนี้กลับต้องรีบส่งสัญญาณผ่านช่องทางทูต เพื่อขอเจรจาหยุดยิงโดยด่วนที่สุด ความพ่ายแพ้แบบหมดรูปในครั้งนี้ ส่งผลให้เสถียรภาพของรัฐบาลฮุนมาเนตสั่นคลอนอย่างหนัก กลุ่มนายพลหัวรุนแรงถูกสั่งปลดและสอบสวน เพื่อหาแพะรับบาป ในขณะที่ประชาชนกัมพูชา เริ่มตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าของการนำชีวิตทหารไปทิ้งขว้าง ในสงครามที่ไม่มีวันชนะ นี่คือผลลัพธ์ของการประเมินศักยภาพของไทยต่ำเกินไป กองทัพไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เราไม่ได้มีดีแค่ยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย แต่เรามีหัวใจรบที่เข้มแข็ง และความเป็นเอกภาพในการสั่งการที่เหนือกว่าหลายขุม ทางด้านรัฐบาลไทยและกองทัพ ได้ออกแถลงการประกาศชัยชนะอย่างเป็นทางการ พร้อมยืนยันเจตนารมณ์อันแน่วแน่ว่า เราไม่เคยก่อสงคราม แต่ถ้าใครก่อเราจะจบมัน ข้อความสั้นๆ แต่ทรงพลังนี้ ได้กลายเป็นพาดหัวข่าวไปทั่วโลก สำนักข่าวต่างประเทศต่างยกย่องปฏิบัติการครั้งนี้ว่าเป็น Master Class ของการป้องกันประเทศแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ที่ใช้กำลังรบผสมผสานทั้ง3เหล่าทัพ ในการสยบภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว และมีความสูญเสียฝ่ายเราเป็นศูนย์ นักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ระดับโลกต่างลงความเห็นตรงกันว่า ปฏิบัติการ
เลือดนองแม่น้ำโขงครั้งนี้ คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ดุลอำนาจในอาเซียน เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ประเทศเพื่อนบ้านที่เคยคิดจะลองของ หรือกลุ่มอำนาจเก่าที่คอยหนุนหลังกัมพูชาอยู่จำเป็นต้องทบทวนนโยบายใหม่ทั้งหมด เพราะวันนี้ประเทศไทยได้ประกาศศักดาแล้วว่า เราคือเสือตัวจริง แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่พร้อมจะกางกรงเล็บขย่ำศัตรูทันทีที่ถูกคุกคาม โดยไม่ต้องรอสัญญาณเตือนครั้งที่สอง ภาพของพี่น้องประชาชนชาวไทยริมฝั่งโขง ที่ออกมามอบดอกไม้และอาหารให้กับทหารหาญเป็นภาพที่สะท้อนถึงความสามัคคี และความเชื่อมั่นในกองทัพที่กลับคืนมาอย่างเต็มเปี่ยม วิกฤตการณ์ครั้งนี้ทำให้คนไทยรู้ว่า ยามศึกเรารบ ยามสงบเราไม่ประมาท จากนี้ไป แม่น้ำโขงจะกลับมาไหลรินด้วยความสงบสุขอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะความเมตตาของศัตรู แต่เป็นเพราะความเข้มแข็งของราชนาวีไทย ฝูงบินรบอันเกรียงไกร และทหารพรานผู้เสียสละ ใครที่คิดจะล้ำเส้นเข้ามาอีก ให้ดูซากเรือรบที่ก้นแม่น้ำเป็นตัวอย่าง นี่คือบทเรียนราคาแพงที่สอนให้รู้ว่า แผ่นดินไทยใครอย่าแตะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสถานการณ์มาโดยตลอดสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ